ครับผม สวัสดีพี่ๆนะทุกท่านนะครับ วันนี้รีวิวมีดนะครับ เป็นงานมีดโบวี่พร้อมฝัก PVC นะครับ
ไอ้เหี้ยรถเหินทีลอย
ก็ไม่ได้รีวิวหลายวันแล้วนะครับ งานแนวโบวี่ปลายแหลมนะครับเล่มนี้ น้ำหนักมีดเล่มนี้นะครับ อยู่ที่6ขีดนะครับ ไม่รวมฝักนะครับ รวมฝักอยู่ที่7ขีดครึ่งนะครับ น้ำหนัก กำลังเหมาะแก่การใช้งานนะครับ งานเหล็ก SUP9 นะครับ สันหนา7มิลครับผม งานด้ามไม้พระยูงครับผม สวยๆนะครับเล่มนี้ งานด้ามยึดด้วยหมุดทองเหลืองนะครับ4จุดนะครับ เป็นหมุดทองเหลืองขนาด 3.2 มิลนะครับ รูรอยเชือก ท้ายด้าม1จุดนะครับ แล้วก็อยู่ด้านหน้าอีก1จุดนะครับ ประมาณนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ สำหรับท่านที่ชอบสไตล์แนวนี้นะครับ ก็มาดู ด้ามนะครับ ยาวอยู่ที่ 5.8 นะครับ เกือบ6นิ้วนะครับ ใบกว้างเล่มนี้นะครับ สูงสุดอยู่ที่2นิ้วพอดีเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ สวยๆเลยครับผมเล่มนี้
เอามีแต่หนังเว้ยเหี้ย
ใบยาวนะครับ อยู่ที่ 10.5 นะครับ 10 นิ้วครึ่งนะครับ ใบยาวอยู่ที่10 นิ้วครึ่งนะครับ ก็กระดาษ A4 จะชื้นนิดนึงนะครับ ฝนตกนะครับ ตอนนี้ก็ยังครึ้มๆนะครับ เพิ่งหยุดเมื่อกี้เลยนะครับ ความคมนะครับ เปิดคมให้พร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับ เล่มนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับ พร้อมฝัก 1,500 บาทนะครับ สนใจแอดไลน์มาได้เลยนะครับ แอดไลน์ทักแชทมาได้เลยครับ หรือโทรสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ตัวฝักประมาณนี้นะครับ ฟ้าร้องนะ ครับผมประมาณนี้นะครับ ก็แน่นในระดับหนึ่งนะครับ ถอดครับทำที่ ดันให้ไปที่เรียบร้อยนะครับ เวลาถอดใช้ง่ายๆเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ท่านใดสนใจ ทักมาสอบถามได้เลยนะครับ ก็ของมีนะครับ ท่านใดทักมาแล้วไม่ทันนะครับ สามารถสั่งทำได้นะครับ ตัวงานประมาณนี้นะครับ งานด้ามไม้พยุงสวยๆเลยนะครับเล่มนี้ ตัวใบนะครับ ใช้งานจริงได้นะครับ ฟันไม้สดนี่สบายๆเลยครับรุ่นนี้ น้ำหนักเหมาะมือด้ามจับนะครับ ไม่เจ็บมือนะครับรุ่นนี้ ครับผม วันนี้ก็มาแค่นี้นะครับ ก็มีแค่หนึ่งเล่มนะครับ ไม่มีอีกแล้วนะครับ วันนี้ทำเล่มเดียวครับผม ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณครับ